สวัสดีครับ ผมเชฟฟางณัฐพงษ์หน่อชูเว่นะครับ ประจำการที่นี่ครับสถานีความรู้ที่จะเสิร์ฟคู่กับความอร่อยกับรายการ คิดเช่น science แจกแจงจากจาน รายการที่เป็นมากกว่ารายการทำอาหารทั่วไป เพราะนอกจากความอร่อยที่คุณสามารถดู และนำไปทำตามเองได้ที่บ้านแล้วนะครับ คุณยังจะได้รู้ถึงเรื่องราวของวัตถุดิบต้นทาง ว่ามีความเป็นมาความเป็นอยู่อย่างไร ในมุมมองของวิทยาศาสตร์แบบง่ายๆครับ สำหรับวัตถุดิบต้นทางของเราในวันนี้นะครับ เป็นวัตถุดิบที่ถือได้ว่าถ้าไม่ดูให้ดีแล้วนำมาทานเนี่ยอันตรายเลยนะครับ เพราะเป็นวัตถุดิบที่คนชอบนำไข่มาทานกันครับ เพราะไข่ของเจ้าวัตถุดิบตัวนี้นี่นะครับ มีความอร่อยแล้วก็มันมากนะครับ กับเมนูที่ขึ้นชื่อนะก็คือยำไข่แมงดาครับ นี่เจ้าตัวนี้นะครับที่เรามาทำยำไข่แมงดา นี้นะฮะ แต่ต้องอย่าสับสนนะครับว่าทั้ง 2 เมนูที่ใช้แมงดาแบบเดียวกันเนี่ยเพราะว่าถึงแม้จะมีชื่อเรียกเหมือนกันนะครับ แต่แมงดาที่นำมาทำเมนูสุดฮิตทั้ง 2 เมนูนี้นะครับ มีที่มาเรื่องราวและที่อยู่ที่แตกต่างกันนะครับ เพราะว่าแมงดาอันนึงนี่ครับอันนี้เลยครับมาจากทะเลนะครับ แต่อีกแมงดาหนึ่งนี่นะครับมาจากนาครับ แต่ก่อนที่จะงงนะครับว่าแต่ละอันเนี่ยมาจากไหนยังไงแล้วมีถิ่นที่มายังไงบ้าง ผมว่านะครับเราไปถามคุณแจกแจงกันดีกว่าครับว่าเจ้าแต่ละตัวเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงครับ คุณแจกแจงครับ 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 ช่วยอธิบายนิดนึงครับว่า 2 ตัวนี้มันแตกต่างกันยังไงครับ
ฮันแน่เชฟงงใช่ไหมล่ะครับว่าทำไมเจ้าแมงดาที่มีแหล่งที่อยู่ต่างกันมากขนาดนี้ พอนำขึ้นมาเสิร์ฟบนโต๊ะอาหาร กลับมีชื่อเหมือนกันเฉย เดี๋ยวคุณแจกแจงจะตัดให้แบบกระจ่างเลยแหละครับเชฟ แมงดาทะเลและแมลงดานาจริง ๆ แล้วนะครับเชฟทั้งคู่เนี่ยมีความเกี่ยวข้องกันเพียงแค่อยู่ในไฟลัมเดียวกันเท่านั้นนะครับ ก็คือไฟลัมอาร์โทโพดาและถ้าเชฟสังเกตชื่อเรียกดีๆนะครับจะเห็นได้ว่าทั้งสองอย่างเนี่ยไม่เหมือนกันชัดเจนอยู่แล้วนะครับเชฟ อย่างหนึ่งก็คือแมงดาทะเล ส่วนอีกอย่างเนี่ยก็คือแมลงดานาครับ ส่วนแมงดาทะเลเนี่ยเป็นสัตว์ทะเล ส่วนแมลงดานาจะเป็นแมลงนั่นเองครับ โดยแมงดาทะเลเนี่ยในทางชีววิทยาจะจัดอยู่ในกลุ่มสัตว์ขาข้อที่ไม่มีกระดูกสันหลัง เป็นสัตว์พวกเดียวกับพวกแมงมุม เห็บ กุ้ง ปู กิ้งกือ ตะขาบ และแมลงชนิดต่างๆ แมงดาทะเลเนี่ยจะมีโครงรากภายนอกที่มีลักษณะแข็ง ลักษณะคล้ายกับเกือกม้า มีตาประกอบอยู่ด้านข้าง ส่วนหัวเนี่ยมีระยางในการเคลื่อนที่จำนวน 5 คู่ ไว้ทำหน้าที่เป็นก้ามและขาเดิน ส่วนท้องเนี่ยมีลักษณะเป็นรูปหกเหลี่ยม มีแผ่นเหงือกปกคลุมสำหรับใช้ในการแลกเปลี่ยนก๊าซหรือหายใจใต้น้ำนั่นเอง บริเวณด้านข้างของลำตัวเนี่ยครับก็จะมีหนามแหลมคม มีหางที่มีลักษณะเรียวยาวปลายแหลมคม และปกคลุมด้วยเปลือกแข็ง ซึ่งจะไว้ใช้สำหรับในการเคลื่อนที่การว่ายน้ำการทรงตัวและป้องกันจากศัตรูภายนอกนั่นเองครับเชฟครับแมงดาทะเลนับเป็นหนึ่งในสิ่งมีชีวิตที่คงสภาพดึกดำบรรพ์ถือกำเนิดขึ้นเป็นครั้งแรกเนี่ยเมื่อกว่า 450 ล้านปีมาแล้วนะครับโลกของเราเนี่ยมีแมงดาอยู่ในทะเลมากมายหลายชนิดแต่ได้สูญพันธุ์ไปแล้วจนปัจจุบันเหลืออยู่เพียงแค่ 4 ชนิดเท่านั้นโดยชนิดแรกเนี่ยมีแหล่งกระจายพันธุ์อยู่ตามชายฝั่งทะเลแอตแลนติกและเม็กซิโกส่วนอีก 3 ชนิดเนี่ยอาศัยอยู่ตามชายฝั่งทะเลในเขตเอเชียตะวันออกเฉียงใต้สำหรับในประเทศไทยนั้นสามารถพบแมงดาทะเลได้ 2 ชนิดนะครับนั่นก็คือแมงดาถ้วยหรือแมงดาหางกลมหรือภาษาท้องถิ่นเนี่ยเรียกว่าเฮรานั่นเองครับเป็นแมงดาทะเลที่มีการรายงานความเป็นพิษโดยเฉพาะในไข่ของมันซึ่งไม่ควรนำมาบริโภคเป็นอย่างยิ่งนะครับเนื่องจากพิษเนี่ยจะส่งผลต่อระบบประสาทและอันตรายถึงขั้นชีวิตเลยทีเดียวส่วนอีกชนิดหนึ่งนั่นก็คือแมงดาจานนั่นเองครับหรือแมงดาหางเหลี่ยมแมงดาชนิดนี้เนี่ยแหละครับที่เรานิยมนำมาประกอบอาหารทานกันวิธีจำแนกความแตกต่างของแมงดาทะเลทั้งสองชนิดนี้เนี่ยที่ง่ายที่สุดเลยก็คือให้สังเกตและสัมผัสที่หางนะครับแมงดาทะเลที่สามารถนำมารับประทานได้อย่างแมงดาจานเนี่ยเมื่อเราสัมผัสไปที่หางแล้วจะต้องมีสันเป็นเหลี่ยมขึ้นมานะครับหากเราลองตัดเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าหางมีลักษณะเป็นสามเหลี่ยมส่วนแมงดาที่มีรายงานความเป็นพิษเนี่ยหางก็จะเรียบแบนมนเมื่อตัดเนี่ยก็จะเป็นวงกลมนั่นเองครับและเชฟรู้ไหมครับว่าแมงดาทะเลที่เรานำไข่มารับประทานนั้นเนี่ยมาจากตัวเมียซึ่งหากเราไปคัดสรรวัตถุดิบด้วยตัวเองจากตลาดเนี่ยก็มีวิธีแยกแยะความแตกต่างระหว่างตัวผู้กับตัวเมียนะครับก็คือให้ดูที่ด้านหน้าของกระดองนั่นเองครับถ้าแมงดาตัวผู้เนี่ยจะมีความเว้าขึ้นไปและที่ปลายของขาสองคู่แรกเนี่ยจะมีลักษณะหักงอส่วนตัวเมียนี่แหละครับจะไม่มีรอยเว้าและปลายขาเนี่ยเหมือนกันทุกคู่นั่นเองครับในปัจจุบันแมงดาจานมีประชากรลดลงอย่างมากในประเทศไทยเพราะคุณภาพน้ำและสภาพแวดล้อมชายฝั่งของทะเลที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างมากและนี่ก็อาจจะเป็นผลเสียที่อาจจะส่งผลต่อการสูญพันธุ์ในอนาคตเลยทีเดียวล่ะครับเชฟ
โหเรียกได้ว่ามีหลายเรื่องเลยนะครับที่เราไม่รู้เกี่ยวกับเจ้าแมงดาทะเลเอาละครับมาถึงเมนูของเราเนี่ยนะครับแหมคุณแจกแจงเนี่ยเหมือนจะรู้เลยนะครับว่าผมจะเอาเจ้าแมงดาทะเลเนี่ยนะครับมาทำเมนูเด็ดเลยจัดเรื่องของแมงดาทะเลมาให้กันเต็มๆเลยเมนูของผมกับแมงดาทะเลรับรองได้ครับว่าหลายๆคนต้องชอบแน่นอนครับกับเมนูนี้แกงคั่วไข่แมงดาหวานพร้อมแล้วเราไปลุยกันดีกว่าครับ Let's go ครับเดี๋ยวเรามาเริ่มทำส่วนของไข่แมงดาหวานก่อนนะครับอันนี้หลายๆคนอาจจะไม่เคยเห็นเนาะผมก็ เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะจริงๆแล้วครับกับตอนที่เราหาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับแล้วมันก็เป็นเมนูน่าสนใจมากนะผมว่าเอามาทานกับตัวแกงคั่วที่เราทำวันนี้นะครับเข้ากันแน่นอนเดี๋ยวเรามาผัดสามเกลอกันก่อนนะครับไอ้เจ้าสามเกลอที่หลายๆคนพูดถึงกันนี้นะครับมันก็คือกระเทียมรากผักชีแล้วก็พริกไทยนะครับ แค่นั้นเองครับ ใส่กะทินะครับ เราใส่ส่วนผสมครบทุกอย่างแล้วเนี่ยเราจะเคี่ยวนะครับให้มันหนืดนะครับแต่ว่าไม่ข้นมากจนเกินไปนะ น้ำตาลปี๊บครับตอนนี้เปิดไฟแรงนะครับพอส่วนผสมของเราเริ่มเดือดเนี่ยนะครับเราก็จะ ค่อยๆลดไฟลงครับ นี่คือน้ำเปล่านะครับ น้ำปลานิดหน่อยครับ น้ำตาลทราย เกลือนะครับสุดท้ายส่วนผสมนี้นะครับพอเราเคี่ยวให้เริ่มข้นขึ้นนะครับเราก็จะปิดไฟพักทิ้งไว้นะครับจนกว่าที่มันจะเย็นลงแล้วเราค่อยเอาตัวไข่แมงดาของเราเนี่ยครับไปคลุกให้เคลือบนะครับ ตอนนี้ส่วนผสมของเราก็ข้นหนืดอย่างนี้แล้วนะครับเราก็จะเอาตัวไข่แมงดานี่นะครับใส่ลงไปคลุกนะครับแล้วอย่างที่บอกว่าตั้งทิ้งไว้1ชั่วโมงนะครับเราก็จะได้ไข่แมงดาหวานแล้วครับ หวานมันครับ และอันนี้นะครับก็คือไข่แมงดาทะเลหวานนะครับที่พร้อมจะไปพัก1ชั่วโมงแล้วนะครับระหว่างนี้ครับเราไปหาคุณแจกแจงให้คุณแจกแจงเนี่ยช่วยอธิบายนิดนึงเรื่องแมงดานาหรือแมลงดานาเนี่ยครับว่ามันมีความเป็นมาอย่างไรกันครับ
รับทราบครับเชฟสำหรับแมลงดานาที่คนทั่วไปมักชอบเรียกว่าแมงดานานั้น ตัวผู้มีขนาดเล็กกว่าตัวเมียพบกระจายพันธุ์อยู่ทั่วไปในภูมิประเทศลักษณะเป็นท้องทุ่งหรือท้องนาในภูมิภาคเอเชียอาคเนย์รวมถึงเอเชียตะวันออก เจ้าแมลงดานานะครับเชฟจะมีรูปร่างที่ต่างกันกับเจ้าแมงดาทะเลเลยแหละครับโดยแมลงดานาจะมีขาทั้งหมด6ขาจำนวน3คู่ขาคู่แรกเนี่ยใช้ในการจับอาหาร ขาคู่ที่2และ3เนี่ยเป็นแบบขาที่ใช้สำหรับว่ายน้ำ โดยเฉพาะขาคู่หลังเนี่ยจะมีลักษณะคล้ายกับใบพาย ทั้งนี้เนื่องจากเจ้าแมลงดานาเป็นแมลงสะเทือนน้ำสะเทือนบก อวัยวะส่วนนี้จึงมีความจำเป็นอย่างมากในการดำรงชีพ เพราะเป็นแมลงที่หากินในน้ำเป็นหลัก ลักษณะปากเป็นแบบเจาะดูด ปลายปากมีลักษณะคล้ายกับหนามแหลมเรียว ใช้แทงเข้าไปในร่างกายของเหยื่อและดูดกินน้ำเหลวในตัวเหยื่อออกมา มักออกหาอาหารในเวลากลางวันแมลงดานาตัวผู้จะมีลักษณะเด่นที่เห็นได้ชัดเลยก็คือลำตัวกลมป้อมและเล็กกว่าแมลงดานาตัวเมีย มีลักษณะหางยาวแหลมออกมาเหมือนเดือย มีกลิ่นหอมฉุนกว่าแมลงดานาตัวเมีย ส่วนแมลงดาตัวเมียเนี่ยจะมีลำตัวที่แบนและโตกว่าตัวผู้เมื่อเทียบขนาดกัน ส่วนท้องจะใหญ่และกว้างกว่าแมลงดานาตัวผู้ เพราะมีไข่อยู่เต็มท้องนั่นเองครับ และอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญเนื่องจากแมลงดาตัวผู้เนี่ยมีกลิ่นที่หอมฉุน ก็จะผลิตสารฟีโรโมน ใช้สำหรับดึงดูดให้เพศเมียเข้ามาผสมพันธุ์ สิ่งนี้แหละครับจึงทำให้เกิดความนิยมในการใช้แมลงดานาตัวผู้ ซึ่งมีกลิ่นฉุนเนี่ยนำมาประกอบอาหาร นั่นก็คือเมนูสุดอร่อยอย่างน้ำพริกแมงดายังไงล่ะครับเชฟ
กระจ่างเลยครับคุณแจกแจงกับเรื่องราวของแมลงดานาแล้วก็แมงดาทะเลนะครับตอนนี้สามารถแยกความแตกต่างกันได้แล้วใช่ไหมครับตอนนี้เรากลับมาทำแกงคั่วของเรากันต่อดีกว่าครับ ก็เป็นขั้นตอนการทำแกงปกตินะครับ ใส่กะทิเข้าไปนะครับ แล้วก็เอาไปผัดกับตัวเครื่องแกงของเรา เดี๋ยวรอให้แตกมันสักครู่นะครับแล้วเราก็จะใส่กุ้งเข้าไปโหนี่กุ้งสวยมากนะครับตัวเบ้อเริ่มเลย และอีกอย่างที่เราจะใส่นะครับในแกงคั่วนี้ก็คือตัวนี้นะครับสับปะรดซึ่งผมเอามาหั่นให้เป็นชิ้นนะครับพอดีคำเพราะวันนี้เนี่ยครับเราจะเสิร์ฟเมนูอาหารจานนี้ในรูปแบบเหมือนด้งเหมือนข้าวหน้าของญี่ปุ่นครับ กลิ่นเริ่มหอมแล้วนะครับ หอมแล้วก็กระเด็นด้วยนะครับ ถอยก่อน <laughs> โอเคครับเริ่มแตกมาแล้วนะครับเราก็จะใส่กุ้งเข้าไปนะครับ โอเคน่าจะสุกประมาณ 70% แล้วนะครับกุ้งเราเอาขึ้นมาพักก่อนครับ แล้วเราก็จะใส่สับปะรดลงไปนะครับ พอเริ่มได้กลิ่นหอมของสับปะรดนะครับเราก็จะใส่กะทิลงไปเพิ่มแล้วก็ปรุงรสชาตินะครับ นี้เราทำแบบน้ำข้นนะครับ เราก็ปรุงรสชาติด้วย น้ำปลา แล้วก็น้ำตาลปี๊บครับ ต้มสักครู่นะครับให้ตัวสับปะรดเนี่ยครับมันให้ความหวานและให้ความหอมออกมาในตัวน้ำแกงของเรานะครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่กุ้งกลับเข้าไปครับอ๋ออย่าลืมนะครับใส่ใบมะกรูดด้วย โอเคอย่างนี้นะครับใส่กุ้งของเรากลับเข้าไปครับ รอให้กุ้งสุกนะครับแค่นี้แกงคั่วของเราเนี่ยครับก็เรียบร้อยแล้ว นี่เราก็จะเอาแกงคั่วของเราใส่ลงไปนะครับอย่างที่บอกว่าวันนี้เราจะทำแบบด้งนะครับ สะเด็ดน้ำขึ้นสักนิดนึงครับ เสร็จแล้วเราก็จะเอาไข่ โรย เรียบร้อยแล้วนะครับแกงคั่วไข่แมงดาหวานครับ เรามาชิมกันนะครับ ตัวไข่แมงดาหวานเนี่ยครับมีความมันแล้วก็มีกลิ่นของทะเลนะครับหอมมากนะครับถ้าคิดง่ายๆก็คล้ายๆกับกลิ่นของอูนิของอาหารญี่ปุ่นเนาะแล้ว มีความเปรี้ยวของสับปะรดครับซึ่งเข้ากันมากกับความหวานมันนะครับและจบท้ายด้วยความนุ่มของกุ้งที่กำลังดีที่เมื่อกี้เราใช้วิธีการทำแบบที่ผมทำให้ดูเนี่ยนะครับอร่อยครับอยากให้ลองไปทำตามกันดูจริงๆเลยครับ เอาละครับได้รู้เรื่องราวความแตกต่างของเจ้าวัตถุดิบที่มีชื่อเมนูเหมือนกันแต่กลับมีความแตกต่างกันอย่างมากมายอย่างเจ้าแมงดาทะเลแมงดานาหรือแมลงดานาเนี่ยนะครับโดยเฉพาะเจ้าแมงดาทะเลเนี่ยต้องกินให้ถูกชนิดนะครับและมีขั้นตอนการเตรียมที่ปลอดภัยนะครับส่วนหนึ่งที่ได้รู้จากคุณแจกแจงนอกจากความแตกต่างของแมงดาทั้งสองนะครับนั่นก็คือเรื่องของธรรมชาติครับการลดน้อยลงของประชากรแมงดาทะเลผมว่าน่าเศร้านะครับอย่างที่ผมบอกทุกครั้งครับการรักษาสิ่งแวดล้อมใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างพอดีและรู้คุณค่าของดีๆในบ้านเราก็จะไม่สูญหายไปอย่างแน่นอนครับ เพราะอย่าลืมนะครับว่าประเทศไทยก็เหมือนครัวโลกครับยังมีวัตถุดิบอีกมากมายในครัวใหญ่หลังนี้ให้เราได้ค้นหามาเพื่อแจกแจงจากจานให้คุณได้รู้กับรายการ คิดเช่น science และอย่าลืมติดตามรายการของเรานะครับรวมถึงอีกหลากหลายรายการของช่อง NSMThailand Channel กด Subscribe กดติดตามกดถูกใจไว้ทุกช่องทางเลยนะครับรับรองครับว่ามีรายการสนุกๆให้ความรู้และดูง่ายๆมาฝากกันแน่นอนครับวันนี้ผมเชฟฟางลาไปก่อนครับสวัสดีครับ